ขอบคุณครับ ท่าน คณาจารย์ฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ แล้วก็นิสิตทั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ในระหว่างที่เรารอ รอ ให้ครบ จำนวนที่ที่ปรากฏอยู่จริง มีเรื่องที่ อยากให้คณะสงฆ์และก็นิสิต ทุกท่านได้รับทราบว่า
พี่ยังบังมิดเลย
ผลของการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่ผ่านมา
ก็ต้องเอาไปบนโต๊ะอะ
คณะคณาจารย์ พิจารณาว่า เราก็ควรจะมี รางวัลให้แก่ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติ คือ สรรเสริญบุคคลที่ควร เออสรรเสริญ แล้วก็ข่มบุคคลที่ควรข่ม ตามพระธรรมวินัย ตามมติของคณะกรรมการ มติของคณาจารย์ ส่วนรายชื่อของผู้ที่ ต้องแก้ไขก็จะประกาศให้ทราบ มีสักสิบกว่ารายมั้ง อันนั้นได้รับรางวัล
ครับโทษครับ
ไม่ดีเด่นนะครับ ส่วนรางวัลดีเด่นนี้ อาจารย์ก็ลงมติว่ามีอยู่หนึ่งรูป ที่จะ ยกย่อง นะครับ ยกย่องให้ปรากฏแก่คณะสงฆ์ แก่คณาจารย์และนิสิตว่า ท่าน ท่านตั้งใจ เราก็ ต้องแสดงความชื่นชมไงคนที่ตั้งใจทำ ทีนี้หลายรูปก็ตั้งใจนะ ไม่ใช่ไม่ตั้งใจ แต่เมื่อเมื่อชั่งน้ำหนักกันแล้วเนี่ยก็จะมีรูปหนึ่งที่ ที่มี ก็นี่ไงกำลังบอกนี่ว่าเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยมีรูปหนึ่งที่น้ำหนักดี คือคณะคณาจารย์พิจารณาแล้วแล้วก็ลงมติว่ารูปนี้ ควรได้รับการ ยกย่อง ควรได้รับการสรรเสริญ เพราะนั้นรูปนั้นก็คือ นิสิตชั้นปีสี่ ผู้นี้ไม่เห็นด้วยเหรอ คือท่านท่านมีสภาพของกายภาพที่เป็น เป็นอาพาธมีอาพาธมีโรคภัยไข้เจ็บแต่ท่านก็สู้ ตลอดสิบวันนั้นเราสังเกตดูว่าท่านสู้ตลอดสิบวันจริงๆ ก็อยากจะให้กำลังใจ นะครับผู้ที่ ผู้ที่ต้องสู้ทั้งกิเลสสู้ทั้ง โรคภัยไข้เจ็บในตัวเอง ก็เลยจะมอบ รางวัลให้นะครับ ท่านคือ
วัดพิกุล
พระ เป็นเลขาเจ้าคณะตำบลนะครับ
เอาละ
พระไมตรีนะครับ พระไมตรีโชติปัญโยนะครับนิมนต์ มารับสิ่งที่คณาจารย์เห็นว่าเหมาะสมแก่สมณะสารูปนะครับนิมนต์ ส่วนรูปที่ ไม่ดีเด่นนะครับ ก็คอยไปดูชื่อแล้วกันนะครับจะจะแปะไว้ให้ดู
ขอโทษโทษนะพี่
แก้ไขได้นะครับ นิมนต์ครับ
โทษครับโทษครับ โทษครับพี่
ท่าน โชติปัญโยภิกขุนะครับหรือพระไมตรี เขาเรียกว่าไปฉายแสงหรือไง คีโม